สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
รู้ไว้ปลอดภัยแน่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแจกทริคสังเกตสถานการณ์น้ำหลากในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในช่วงฤดูฝนโดยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือฝนที่ตกหนักและตกสะสมอาจทำให้เกิดอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะบริเวณน้ำตกนักท่องเที่ยวไม่ควรประมาทกับภัยธรรมชาติสามารถสังเกตสัญญาณเตือนจากบริบทธรรมชาติได้โดยจะพบว่ามีบรรยากาศฟ้าครึ้มคล้ายฝนจะตกมีเสียงน้ำไหลดังขึ้นผิดปกติอุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนไปจากปกติสีของน้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือน้ำขุ่นขึ้นน้ำตกมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมีกิ่งไม้เศษดินหินกรวดไหลมากับน้ำนอกจากนี้ให้สังเกตพฤติกรรมของสัตว์ป่าหากจะเกิดอันตรายสัตว์ป่ามักจะแตกตื่นและหนีออกมาจากป่าจนผิดสังเกต ทั้งนี้ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดล้วนส่งผลกระทบต่อทั้งทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และชีวิตสัตว์ป่ารวมถึงชีวิตของมนุษย์ที่ต่างได้รับผลกระทบส่งต่อถึงกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากประชาชนประสบเหตุอุทกภัยในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือพื้นที่ใกล้เคียงสามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนพิทักษ์ป่า 1362 ตลอด 24 ชั่วโมง